สวัสดีครับผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมาส่งมอบรถ ในยุคโควิดนะครับ ช่วงนี้กำลังระบาดนะครับแล้วก็วันนี้ สี่พัน กว่าคนนะครับยุคโควิดนะครับก็ฝากทุกท่าน ดูแลสุขภาพแล้วก็ ดูแลชีวิตอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทนะครับวันนี้ผมมาส่งรถ XCMG นะครับ รุ่น LW สามสามศูนย์ เค นะครับตัวนี้เป็น แบบแขน แขนสั้นนะครับ แต่สั้นนี่คือหมายถึงว่ายก จากพื้นดินนะครับขึ้นถึง ข้อ ข้อบุ้งกีนะครับ ประมาณ สี่จุดหนึ่ง เมตรนะครับก็ถือว่าไม่สั้นนะครับตักใส่สิบล้อรั้ว สี่เส้นห้าเส้นได้สบายเลยนะครับตักหินทรายแต่ว่า วันนี้ผมมาส่ง รถตัก LW สามสามศูนย์ เค นะครับ ที่ลานของ จุดรับซื้อผลปาล์มนะครับบริษัทจำกัดปอพาณิชย์รุ่งเรืองปาล์มออยล์นะครับสาขาเจ็ดนะครับบริหารงานโดยพี่ปรารถนานะครับหรือพี่หนานะครับ เป็นลานจุดรับซื้อจุดที่ สามของพี่หนานะครับแก ตั้งอยู่ด้านหน้าเขียนว่าพายแผ่นเพชรนะครับ ลานพายเพชรนะครับก็ คันนี้เป็นคันที่สองแล้วนะครับที่แก ซื้อรถจากเรานะครับ คันแรกนี่แกใช้รุ่น LW หนึ่ง แปดศูนย์ เค นะครับก็แขนสั้นเหมือนกันแกชอบแขนสั้นแกบอกว่าถ้ายาวมันเตอะทะนะครับ ตัวนี้ที่จริงบุ้งกีเราออกแบบไว้สำหรับตัก หินทรายนะครับ ตัว LW สามสามศูนย์ เค นะครับ จะมีสอง สองความยาวสองช่วงความยาวให้เลือกนะครับก็คือตัวแขนสั้นตัวนี้นะครับ บุ้งกีเดิมความจุอยู่ที่ สองคิวนะครับ แล้วก็เสริมเข้ามาตัวนี้น่าจะประมาณสัก สอง สองจุดห้า คิวได้นะครับแล้วก็ถ้าแขนยาว สี่จุดหก เมตรเนี่ย ใช้ตักไม้สับหรือผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเหมือนปาล์มก็ได้นะครับ ก็ ตักได้สูงจากพื้นอยู่ประมาณ สี่จุดหก เมตรนะครับก็ ผมมาให้ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวมีเลิกส่งประมาณ สิบจุดห้าเก้า นะครับ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยว สิบจุดห้าเก้า นะครับ ได้เลิกส่งนะครับ ฝากด้วยนะครับ ทีมงานท่านใดสนใจจะมาชมรถ นะครับ มาได้ที่ คลองยานะครับ ซอย สิบสอง นะครับ เข้ามาประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ ลาน พายเพชรนะครับ ก็เข้ามาปั๊บจะมี สีชมพูนะครับ หวานแหววเลยนะครับ แล้วก็ มีจุดวางปาล์มนะครับ จุดใหญ่นะครับ เป็นลานใหม่นะครับ เมื่อเปิดเมื่อวันที่ สิบสอง ยี่สิบ นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ยี่สิบ เมษาที่ผ่านมานี่เองนะครับ ณ วันนั้นคือรถเราไม่พร้อมส่งมอบนะครับ รถเราขาดอยู่นะครับ คันนี้เพิ่ง มาจากเมืองจีนสดๆร้อนๆนะครับ แล้วก็ เป็นคันสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะหมดตอนนี้หมดสต็อกอีกแล้วนะครับ รอเข้าใหม่ประมาณกลางเดือนนี้นะครับ ก็ ทีมงานท่านใดสนใจรถรุ่นนี้นะครับ LW สาม สาม ศูนย์ เค นะครับ โทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมยินดีให้ข้อมูลทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ รถของเราไม่ได้มีแค่ LW สาม สาม ศูนย์ เค นะครับ ปัจจุบันนี้เราพัฒนาให้สูงขึ้นไปอีกนะครับ เป็นรถรุ่น เอ็ก ซี เก้า สาม แปด ที เอส นะครับ ผลิตมา เพื่อคนไทยโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นงานที่ ที่ประณีตนะครับ และใช้งานให้เหมาะสมกับคนไทยนะครับ ทีมงานท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้นะครับ หรือลานปาล์มไหนสนใจก็เรามี รุ่นอื่นอีกมากมายนะครับ น้องเล็กสุดนะครับ LW หนึ่ง ห้า หก เอฟ วี นะครับ โตขึ้นมาอีกนิดนึง LW หนึ่ง แปด หก นะครับ แล้วก็ตักหินทรายนี่ LW สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ถ้าน้องเล็กจากนี้เอามาตักปาล์มนี่คือ LW สอง สอง ศูนย์ นะครับ ส่วน สาม สาม ศูนย์ นี่คือเป็นใหญ่กว่า สอง สอง ศูนย์ นิดหนึ่งนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็คือถ้าเป็นตัวใหญ่ก็เป็นที่ใช้โรงงานหรือโรงโม่นะครับ ก็จะเป็น ห้า ห้า ศูนย์ หก หก ศูนย์ มี เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ด้วยณปัจจุบันนี้นะครับ อ่า LW สาม สาม ศูนย์ เค นี่น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สิบเอ็ด ตัน ครึ่งนะครับ ก็ทีมงานท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ โทรมาที่ผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ ยินดีให้ข้อมูลกับทุกท่านครับผม